คำนี้อ่านว่าอะไรนะครับในซีรีส์นี้นะครับเราจะเน้นเรื่องการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษให้ถูกต้องนะครับโดยวันนี้จะเป็น EP สุดท้ายของเรื่อง Silent Letter Words นะครับ EP ที่4นะครับหรือจะพูดถึงคำที่ต้องใส่การันในภาษาอังกฤษนะครับซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยไม่มีการันมาให้แต่ดันไม่ออกเสียงบางตัวก็เลยไม่รู้ว่าแต่ละคำเนี่ย จะออกเสียงยังไงจะอ่านยังไงนะครับก็ต้องนั่งเท้าคางแบบน้องคนนี้นะครับวันนี้ผมจะเต็มมาให้อีก15คําที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้ผิดนะครับมาดูว่าเราจะสามารถอ่านได้อ,อย่างถูกต้องไหมนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับคําแรกเลยครับคือ H O N E S T ครับคำนี้อ่านว่าอะไรครับระหว่าง Honest Honest หรือว่า Honest Honest อ่าอ่านยังไงครับคำนี้จริงๆแล้วต้องอ่านว่า honest นะครับ honest เพราะว่าคำนี้ไม่ออกเสียงตัว h นั่นเองครับเป็น o n e s t ครับ honest honest เน้นที่พยางค์แรกนะครับคำนี้แปลว่าอะไรครับ honest แปลว่าซื่อสัตย์นะครับเป็น adjective นะครับตัวอย่างการใช้งานก็เช่น he is an honest and trustworthy person เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์และไว้ใจได้นะครับจำไว้นะครับซื่อสัตย์คือ honest นะครับ honest ไม่ออกเสียง h ครับคำต่อมาครับคำนี้คือ mortgage ครับคำนี้อ่านยังไงครับระหว่าง mortgage mortgage หรือ mortgage mortgage ต้องออกเสียงยังไงครับคำนี้จริงๆแล้วต้องอ่านว่า mortgage นะครับ mortgage เพราะว่าเราไม่ออกเสียงตัว t นั่นเองครับจะเป็น m-o-r ก็คือ more นะครับแล้วก็ g-a-g-e ก็คือ gauge นะครับเน้นเสียงที่พยางค์แรกนะครับไม่ใช่ mortgage นะครับเราจะไม่ g a g e นะครับเราจะ mortgage เบาๆนะครับ mortgage คำนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าจำนองนะครับถ้าเป็นกริยานะครับตัวอย่างกานใช้งานนะครับ คือ if it's not necessary you shouldn't mortgage your house ถ้าไม่จำเป็นคุณไม่ควรเอาบ้านไปจำนองนะครับ mortgage ก็แปลว่าจำนองนั่นเองครับจำไว้นะครับไม่ออกเสียงทีนะครับ m o r e เน้นพยางค์แรกแล้วก็ Gage นะครับ mortgage คำต่อมาครับ often ครับคำนี้ออกเสียงยังไงครับระหว่าง often often หรือ often often คำนี้ต้องอ่านยังไงครับ often หรือว่า often คำนี้จริงๆแล้วต้องออกเสียงว่า often นะครับ often เน้นที่พยางค์แรกนะครับเพราะเราไม่ออกเสียงตัวที่อีกแล้วนะครับจะเป็น o f e n นะครับ often often ไม่ใช่ often หรือ often เราจะไม่ ten นะครับไม่ใช่1ิบนะครับตรงนี้นะครับ often often นะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่ามักจะนะครับเป็น adverb นะครับตัวอย่างการใช้งานก็เช่น I often go for a walk in the evening ฉันเนี่ยมักจะออกไปเดินเล่นในตอนเย็นนะครับ often often ไม่ใช่ ten นะครับ often นั่นเองครับคำต่อมาครับคือ plumber ครับคำนี้อ่านยังไงครับระหว่าง plumber plumber หรือ plumber plumber ต้องอ่านยังไงครับคำนี้จริงๆแล้วต้องอ่านว่า plumber นั่นเองนะครับ plumber เพราะว่าเราไม่ออกเสียงตัว b ครับถูกต้องครับจะอ่านเป็น p-l-u-m-plum แล้วก็เติม er เข้าไปเป็น plumber plumber เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะครับ plumber คำนี้แปลว่าอะไรครับใครเคยเจอบ้างแปลว่า ช่างประปานะครับตัวอย่างนั้นใช้งานครับ I just called a plumber to fix the leak ฉันเพิ่งโทรหาช่างประปาเนี่ยให้มาซ่อมท่อที่มันรั่วนะครับ plumber นะครับช่างประปาไม่ใช่ plumber นะครับไม่ b นะครับ plumber plumber คำต่อมาครับคือ r e c e i p t ครับคำนี้อ่านยังไงครับระหว่าง receipt receipt หรือ receipt receipt โอ้เน้นที่อะไรเลยครับอันนี้คือ receipt เน้นที่ตัวทีหรือว่า receive เน้นที่ตัว P ครับคำนี้จริงๆแล้วต้องอ่านว่า Re c e i p t นะครับ receipt แปลว่าตัวที่ไม่ออกเสียงคือตัว P นะครับจะเป็น RE ก็คือ Re นะครับแล้วก็ c e i t sit receipt นะครับไม่มี P เลยนะครับคำนี้นะครับไม่ c e ซ p t ไม่เพินะครับ receipt receipt คำนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่า b บ y เสร็จนั่นเองนะครับ receipt ตัวอย่างก็เช่น keep the receipt for your records เก็บใบเสร็จไว้เป็นหลักฐานด้วยนะนะครับ receipt นะครับเวลาขอไปเสร็จก็บอกว่า receipt นะครับไม่ r e c e i v t นะครับ receipt receipt นั่นเองนะครับคำต่อมาครับคือ salmon ครับคำนี้ครับ อ่านว่าอะไรครับภาษาอังกฤษระหว่าง salmon salmon หรือ salmon salmon อ salmon หรือว่า salmon โอ้ยพูดแล้วหิวเลยครับ salmon หรือ salmon โอ้อยากกินคำนี้อ่านว่าอะไรครับอ่านว่า salmon นะครับ salmon เพราะอะไรครับเพราะว่าตัวที่ไม่ออกเสียงคือตัว l นะครับจะเป็น s a m แล้วก็ m o n mon salmon เน้นที่พยางค์แรกนะครับ salmon s a l m แต่ภาษาไทยก็คือแซลมอนนะครับ salmon นะครับ,ค,รบคำนี้ก็คือปลาแซลมอนนะครับบางคนก็คือแซลโดเมอนนะครับแซลมอนไม่ใช่นะครับภาษาอังกฤษจะอ่านว่า salmon ตัวอย่างก็เช่น she cooked salmon for dinner เธอเนี่ยทำปลาแซลมอนเป็นอาหารเย็นนะครับถ้าภาษาไทยก็เรียก s a l มอนแซลมอนอะไรก็เรียกเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็ต้องเน้นพยางค์แรกนะครับเป็น Salmon salmon นะครับคำต่อมาครับคือ S O F T E N ครับคำนี้อ่านว่ายังไงครับระหว่าง Soften Soften หรือว่า Soften Soften ่า Soften หรือว่า Soften ครับคำนี้จริงๆแล้วต้องออกเสียงว่า s o f t e n นะครับ s o f เ e n เพราะว่าเราไม่ออกเสียงตัว t นั่นเองครับจะเป็น so-fen, saw soften, soften นะครับไม่มีเทนนะครับไม่เทนไม่มีตัว t นะครับ soften คคำนี้แปลว่าอะไรครับคำนี้แปลว่าทำให้นุ่มนะครับเป็นกริยานะครับตัวอย่างเช่น use conditioner to soften your hair ใช้ครีมนวดผมนะทำให้เพื่อทำให้ผมนุ่มนะครับ soften แปลว่าทำให้นุ่มนะครับคำนี้ไม่ออกเสียงทีนะครับ soften soften คำต่อมาครับคือ C U P B O A R D ครับคำนี้อ่านว่าอะไรระหว่าง Cupboard Cupboard หรือ Cupboard Cupboard อ่าอ่านยังไงครับคำนี้อาจจะเจอตั้งแต่เด็กๆนะครับคำนี้จริงๆแล้วต้องอ่านว่า Cupboard นะครับ cupboard เน้นที่พยางแรกนะครับ cupboard เพราะว่าไม่ออกเสียงตัวอะไรครับตัว p นะครับเป็น cupboard แปลว่าอะไรครับคำนี้แปลว่าตู้เก็บของนะครับตัวอย่างการใช้งานก็เช่น she puts the dishes in the cupboard เธอเก็บจานเนี่ยเอาไว้ในตู้นะครับ cupboard นะครับ cupboard เน้นที่พยางค์แรกนะครับไม่บอร์ดนะครับ cupboard cupboard คำต่อมาครับคือ B O L O G N A ครับคำนี้ต้องอ่านว่าอะไรระหวา่าง Bologna Bologna หรือ Bologna Bologna ่า Bologna หรือ Bologna คำนี้จริงๆแล้วภาษาอังกฤษจะอ่านว่า Bologna นะครับ Bologna เน้นที่พยางค์ที่สองนะครับ b บ l โอนีเพราะว่าเราจะไม่ออกเสียงตัว G นะครับ อ้าวโบ l o l o NA นาโบโลนาอ้าวทำไมไม่อ่านแบบนี้ได้ไหมครับโบโลนาโบโลนาก็ไม่แต่ว่าภาษาอังกฤษอ่านเป็นเบอโลนีนะครับคำนี้แปลว่าอะไรครับคำนี้ก็คือโบโลนาในภาษาบ้านเรานั่นเองนะครับโบโลนาจริงๆก็น่าจะอ่านว่าโบโลนาเนาะ เพราะว่าคำนี้จริงๆครับมาจากภาษาดั้งเดิมคืออิตาลีนะครับเขาจะเน้นที่พยางค์แรกครับเป็นโบโล n าโบโล尼าจีกับ N ตรงนี้เขาเป็นยอยักนะครับโบโล尼าซึ่งภาษาไทยจริงๆก็อาจจะใกล้เคียงกับต้นฉบับมากกว่าเนาะใช่ไหมครับโบโลน่าโบโล尼าก็ต่างกันแค่ยอยักกับนอนูเนาะแต่ภาษาอังกฤษก็เป็นเบโลนีเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับใครทราบ ที่มาก็พิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้นะครับโอเค he made a sandwich with bologna and cheese เขาทำแซนด์วิชที่ใส่โบโลน่าและชีสนะครับโอ้โ oh, หอยากกินมากมีใครชอบโบโลน่าไหมครับผมชอบโบโลน่ากับชีสมากมากเลยนะครับโอเคคำต่อมาครับคือ w h i s t l e ครับคำนี้อ่านว่าอะไรระหว่าง whistle whistle หรือ whistle whistle 啊 whistle หรือ whistle คำนี้ครับภาษาอังกฤษจริงๆแล้วต้องออกเสียงว่า whistle whistle นั่นเองนะครับ whistle เพราะว่าเราไม่ออกเสียงตัวอะไรครับตัว t นั่นเองครับจะเป็น whistle นะครับ s l e ครับ w h s t เน้นที่พยางค์แรกนะครับ whistle คำนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่านกหวีดนะครับ whistle ไม่ใช่ whistle นะครับตัวอย่างก็เช่น The referee blew the whistle to start the game. ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเพื่อเริ่มการแข่งขันนะครับ whistle whistle ไม่ออกเสียงตัวทีนะครับคำต่อมาครับคือ architect e ครับคำนี้ต้องอ่านว่าอะไรครับยาวเลยระหว่าง architect architect หรือ architect architect อคำไหนถูกครับ คำนี้จริงๆแล้วต้องออกเสียงว่า r, architect นั่นเองครับเพราะอะไรเพราะเราจะไม่ออกเสียงตัว h นะครับ architect a r แล้วก็ c i แล้วก็ t e c t architect architect เป็นเน้นที่พยางค์แรกนะครับ architect ไม่ใช่ architect นะครับโอเคคำนี้แปลว่าสถาปานิกนั่นเองครับตัวอย่างก็เช่น He is a famous architect. เขาเป็นสถาปนิกที่มีชื่อเสียงนะครับจำไว้นะครับคำนี้สถาปนิกคือ architect หนึ่งที่พยางค์แรกนะครับไม่ใช่ architect นะครับ architect คำต่อมาครับคืออยาวเฟ้ยครับ handkerchief ครับคำนี้ต้องอ่านว่าอะไรครับระหว่าง h a n d k e r h i e f handkerchief หรือ handkerchief Handkerchief ถ้าอ่านแบบนี้ครับเราจะตัดตัว d ออกครับถ้าอ่านแบบนี้จะตัดตัว k ออกครับโอ้อ่านว่าอะไรครับ Handkerchief หรือว่า Handkerchief คำนี้จริงๆแล้วภาษาอังกฤษจ,จะอ่านว่า Handkerchief นะครับเราจะตัดตัว d ออกนั่นเองนะครับไม่ใช่ hand นะครับ hand h-a-n hand เน้นที่พยางค์แรกน,นะครับ e k-e-r-c-e แล้วก็เชฟนะครับเชฟ handkerchief คำนี้แปลว่าช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้านะครับ handkerchief ผ้าเช็ดหน้านั่นเองครับตัวอย่างเช่น I gave her a handkerchief to wipe her tears ฉันส่งผ้าเช็ดหน้าให้เธอเช็ดน้ำตาโอ้โหเศร้าจริงครับคำนี้ไม่ใช่ hander นะครับ handker handker ตัดตัว d ออกนะครับคำต่อมาครับคือ M E C H A N I C ครับคำนี้ออกเสียงว่าอะไรระวาง Mechanic Mechanic หรือ Mechanic Mechanic คำนี้ต้องออกเสียงว่าอะไรครับภาษาอังกฤษจะออกเสียงคำนี้ว่า Mechanic นะครับ Mechanic เพราะเราจะไม่ออกเสียงตัว H นั่นเองครับ M E M C A k แล้วก็ N I C N I C เน้นที่ตัวอย่างที่2นะครับ mechanic mechanic ไม่ใช่แชร์นะครับ mechanic แปลว่าอะไรครับคำนี้แปลว่าช่างเครื่องนะครับตัวอย่างก็เช่น the mechanic fixed the car quickly ช่างเครื่องเนี่ยซ่อมรถอย่างรวดเร็วนะครับช่างเครื่องก็คือ mechanic mechanic นะครับคำต่อมาครับคืออยาวอีกแล้วนะครับ P A R L I A M E N T ครับคำนี้ต้องอ่านว่าอะไรระหว่าง Parliament Parliament หรือว่า Parliament p a r l a m e n t จะเรียหรือว่าจะเลอะครับ Parliament หรือว่า Parliament คำนี้จริงๆแล้วภาษาอังกฤษจะออกเสียงว่า Par Parliament น,นะครับ Parliament เพราะอะไรครับเพราะว่าจะไม่ออกเสียงตัว ไนะครับ uh, parliament เน้นที่พยางค์แรกนะครับ parliament แปลว่าอะไรครับคำนี้แปลว่ารัฐสภานะครับ parliament เน้นที่พยางค์แรกนะครับตัวอย่างเช่น the law was debated in parliament กฎหมายถูกนำมาอภิปรายกันในรัฐสภานะครับจำไว้นะครับคำนี้ไม่ใช่เรียน,นะครับ parliament parliament คำสุดท้ายคือ S, s T O M A C H คำนี้อ่านว่าอะไรครับระวาง stomach stomach หรือ stomach stomach o oh, much หรือว่า Muck ออกเสียงไงครับคำนี้เจอบ่อยใช้บ่อยแต่ว่าอ่านถูกหรือเปล่าครับคำนี้จริงๆแล้วต้องออกเสียงว่า s t o m stomach นะครับ stomach เพราะอะไรครับเพราะว่าไม่ออกเสียงตัว H นั่นเองนะครับไม่ใช่ stomach นะครับ stomach ก็ไม่ได้นะครับจะเป็น s t o m a นะครับเน้นที่ต่ำ stomach stomach นะครับไม่ much ไม่ชุนะครับ stomach คำนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าท้องนะครับไม่ใช่ตั้งคันนะครับหมายถึงว่าอวัยวะที่เป็นส่วนท้องนะครับตัวอย่างเช่น my stomach hurts after overeating ฉันปวดท้องหลังจากกินมากเกินไปนะครับประโยคนี้เป็นประโยคที่ผมพูดบ่อยมากหลังจากที่กินบุฟเฟ่เสร็จนะครับมีใครเป็นไหมครับกลัวไม่คุ้มนะครับก็เลยยัดเข้าไปจนปวดท้องนั่นเองนะครับคำนี้ stomach เน้นที่ต่ำนะครับ stomach stomach วันนี้มีคำอะไรบ้างครับมาดูกันคำแรกคือ est, honest honest อันนี้แปลว่าซื่อสัตย์นะครับไม่ออกเสียง h แล้วก็ mortgage mortgage อันนี้แปลว่าจำนองนะครับไม่ออกเสียงทีต่อมา often often แปลว่ามักจะไม่ออกเสียงทีนะครับต่อมาครับ plumber plumber แปลว่าช่างประปาไม่ออกเสียงบีต่อมาครับ receipt receipt เน้นพยางหลังนะครับแปลว่าใบเสร็จไม่ออกเสียงพีนะครับต่อมาครับโอ้โหอยากกินมากเลยครับ salmon แซมเมิไม่ออกเสียง L นะครับเน้นพยางค์แรกแซมเมิต่อมาครับ soften soften แปลว่าทำให้นุ่มนะครับไม่ออกเสียงตัว T นะครับ soften ต่อมาครับคือ cupboard cupboard ตู้เก็บของนะครับไม่ออกเสียงตัว P ครับ cupboard นคำต่อมาคือ b o l o g n น b o l o g n ีนะครับแปลว่าโบโลน่านะครับไม่ออกเสียงตัว G นะครับ b o l o g n ีเน้นพยางค์ที่2ต่อมาครับ w ว s สโซ w i s t l แปลว่านกหวีดนะครับไม่ออกเสียงตัวทนะครับ w h i s t l ต่อมาครับ architect architect สถาปนิกไม่ออกเสียงตัว H นะครับต่อมาครับ handkerchief handkerchief นะครับผ้าเช็ดหน้าไม่ออกเสียงตัวดีนะครับ handkerchief ต่อมาครับช่างเครื่องคือ mechanic mechanic เน้นพยางค์ที่2นะครับไม่ใช่แช์นะครับไม่ใช่ชานะครับ mechanic แล้วก็ต่อมาครับ parliament Parliament รัฐสภานะครับไม่เรียนนะครับ Parliament แล้วก็คำสุดท้ายครับคือคำว่าท้องคือ stomach stomach เน้นที่พยางค์ที่2นะครับ stomach ไม่ใช่ stomach stomach นะครับ stomach stomach นั่นเองครับเป็นไงบ้างครับมีใครอ่านถูกทั้ง15คําคำไหมครับพิมพ์15มาในคอมเมนต์นะนะครับหรือว่าคำไหนที่เราโอ้หคำนี้ อ๋ออ่านแบบนี้นี่เองนะครับเพิ่งรู้วันนี้ก็พิมพ์บอกในคอมเมนต์นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับคำนี้อ่านว่าอะไรครับ hour ระหว่าง hour er, หรือว่า hour ครับ hour er, หรือ hour พิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเมตตาแล้วก็กรุณากดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่องของเรานะครับขอให้ทุกคน เก่งภาษาอังกฤษมีความสุขในการใช้ภาษาอังกฤษทั้งจะฟังจะพูดจะอ่านจะเขียนขอให้ใช้อย่างคล่องแคล่วนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวัออนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ